โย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  เล่นอะไรเล่นอะไรกับใครไม่เล่น เล่นอะไรเล่นอะไรกับใครไม่เล่น เล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลโยโยเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลโยโย เป็นไงครับเป็นยังไง แพ้3-2เป็นไงครับ โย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  ทำไงครับทำยังไง เป็นไงครับทำยังไง แมนยูหนอแมนยู เล่นอะไรกับใครไม่เล่น เล่นอะไรกับใครไม่เล่น เล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลโยโยเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลโยโยต่อไปก็ไปเจอโยโย เวสต์แฮมไงครับ เวสต์แฮมต่อไปก็วูฟแฮมตันนอริชไงครับนอริชไงครับนอริชไงครับ ไบรตันไงครับไบรตันไงครับไบรตันไงครับ ซอแทมตันไงครับซอแทมตันไงครับซอแทมตันไงครับโยโยซอแทมตันครับซอแทมตันไงครับซอแทมตันไงครับ แมนยูเอ๋ยแมนยูไม่น่าเลยนะครับ ไม่น่าเลยนะครับแมนยู เล่นอะไรเล่นอะไรกับใครไม่เล่นเล่นอะไรกับใครไม่เล่น เล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลโยโย โยโยโย แพ้ไงแพ้อะไรแพ้แพ้แพ้3-2แพ้3-2โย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 ไม่เอานะครับไม่เอานะครับแมนยู ไม่เอานะครับไม่เอานะครับแมนยู ถ้าแพ้อีกก็รับไม่ได้เลยนะครับถ้าแพ้อีกก็ไม่ไหวเลยนะครับโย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  โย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  อาร์เซนอลอาร์เซนอลอาร์เซนอล อันดับหนึ่งว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งว่าที่แชมป์ ยอมรับได้เลยว่ามันเจ๋งจริงๆมันเจ๋งจริงๆมันเจ๋งจริงๆโยโยมันเจ๋งจริงๆมันเจ๋งจริงๆมันเจ๋งจริงๆโยโยแมนยูเนาะแมนยู แมนยูเนาะแมนยู เล่นอะไรกับใครไม่เล่น เล่นอะไรกับใครไม่เล่นเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอลเล่นกับอาร์เซนอล อีกหน่อยก็จะเจอกับใครอีกอีกหน่อยก็จะเจอกับใครอีก ต่อไปก็มาเจอ เลสเตอร์ซิตี้ไงครับ เลสเตอร์ซิตี้ไงครับ เบนฟอร์ดไงครับเบนฟอร์ดไงครับเบนฟอร์ดไงครับ ติดตามตอนต่อไปติดตามตอนต่อไปโยโย ติดตามตอนต่อไปติดตามตอนต่อไปติดตามตอนต่อไปโยโย ใช่ใช่ไอ้ยะไอ้ยะใช่ ใช่ใช่โยโยใช่